โอเคค่ะอ่ะพี่แอนค่ะ
ค่ะ
teaser ก็คือหลายคนฮือฮามากเลยค่ะ หลังจากแบบปล่อยออกมา
จริงเหรอ อันนี้ถือว่าหวือหวามากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อุ้ยแสดงว่ามันมีหวือกว่านี้เหรอคะ
จริง
อืม
แค่น้ำจิ้มใช่ไหม
ไม่งั้นพูดถึงฉากเรื่อง love scene เลยเพราะว่าพี่อนันดาบอกว่าเล่นจริง
ค่ะ
เล่นจริงไม่ต้องเตรียมก็คือไปเลยปล่อยตาม joy
โอ้ยไม่ต้องเตรียมด้วยเหรอ
ๆเออ
ไม่จริงๆมีไปเวิร์กช็อปกันก่อน ตอนแรกเล่นไม่ออกค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้สนิทกันก่อน
อืม
แต่ตอนหลังพอไปเวิร์กช็อปก็โอเค
อ๋อเอาพอพูดเรื่องสนิทกันพี่อนันดาพูดมาว่าก่อนที่สนิทกับแอนทองประสมก็คือจับก้น
ใช่
อืม
เราจับเขานะ
เขาบอกเขาจับเราหรือว่าเราจับเขาวันนั้นที่เขาเล่าบอกเขาจับเรา
ใช่เพราะว่าเหมือนเวิร์กช็อปนี่แหละแล้วมันเป็นโจทย์ ในเวิร์กช็อปว่าถ้าเล่นเป็นสามีภรรยากันมันต้องทลายกำแพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
เราก็กลายเป็นอ๋อเขาใช้วิธีนี้กันเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็เพิ่งรู้แต่มันก็ช่วยทำให้เราอ่ะเหมือนเปิดประตูให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออพี่แอนสะดุ้งไหมหมายถึงเราจับเขาหรือเขาจับเรา
มันจำอารมณ์ตอนนั้นไม่ได้อะค่ะ มันเป็นเหมือนแบบมันกำลังไหลลื่นไปมันต่างคนต่างแบบแลกเปลี่ยนความรู้สึกอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะทำให้ตอนไหนใครจับใครก่อนไม่รู้เหมือนกัน
เออเพราะก่อนหน้านั้นเขาบอกเขาไม่กล้าเข้ามาหาเราเพราะว่ากลัวไม่รู้จะปรับจูนยังไงอะไรยังไง
เขาบอกเหมือนกันว่าเขาดูเหมือนแอนเรียบร้อยเขาก็ไม่รู้จักแอนเลยแล้วเขาคิดว่าแอนก็ conservative สุดๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆแบบพอมารู้จักเขาก็บอกแอนก็ซ่ากว่าที่เขาคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่รู้เขาด่าหรือชมอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้เขาว่าหรือเปล่า
เอออันนี้เป็นการละลายพฤติกรรมที่น่าตกใจสุดนะครับตั้งแต่เล่นละครมา
ใช่ใช่เพราะไม่เคยเวิร์กช็อปกับใครเรื่อง love scene เลยอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องทำเพราะว่าไม่งั้นน่ะด้วยบท
เออ
ผัวเมียกันขนาดนั้นแล้วเปิดเรื่องมาเราต้อง
อ่า
love scene เลยอ่ะมัน ไม่สามารถเข้าร่างได้จริงๆอ่ะมันต้องรู้จักกันมาก่อนนะคะต้องสะสมความรักความรู้สึกดีๆกันมาก่อนสำหรับคนเป็นนักแสดงอะค่ะ
อืม อืม
ก็เลยคิดว่าจำเป็นที่ต้องมี
อืม
แต่ก็ตื่นเต้นนะแต่โชคดีที่ว่าอนันดาเขาเป็นสายโชว์อะค่ะหมายความเขาเป็นนางโชว์อะเป็นเหมือน choreograph อย่างที่แอนบอกว่า เหมือนเวลา love scene เขาจะเหมือนไถขึ้นไถลงแต่จริงๆอะมันไม่ได้โดนอะไรเลยคือเขาผ่าแต่ทำในกล้องแบบเข้ามามันจะเห็นว่าเหมือนโดนมากๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือความมืออาชีพของเขาที่แอนก็งงไปเลย
เออ
ค่ะ
แสดงว่าไม่มีแบบว่า
ให้มองกลางหน่อย
อ๋อขอโทษ
ไม่มีแบบว่าไอ้นี่เลยเหรอครับ
ไม่มีอะไรคะ
ไม่ถึงตัวขนาดแบบว่าถ้าแบบว่ามุมกล้องไปสไลด์
ไม่มีโดนตัวเราเลย
เขาก็สไลด์ อ๋อมันโดนไอ้โดนแต่ความหมายของแอนคือแบบว่าถ้ามองจริงๆมันดูเหมือนจะแบบโดนเยอะ
อ๋อมันโดน
แต่จริงๆเขาแค่สัมผัสผ่านไปอะไรเงี้ยแต่บางจังหวะที่มันต้องเห็นก็คือต้องเห็นแต่ความหมายแอนคือไม่ได้โดนทุกจุดแต่ว่าเวลาเห็นแล้วจะตกใจว่าโอ้โห
คือภาพมันดูหวือหวา
มันดูหวือหวามากจนเราก็ไม่รู้ว่าอันนี้ออกอากาศได้จริงๆหรอ ค่ะ
มันขนาดนั้นเลยครับที่พี่แอนถึงจะพูดขนาดนั้นว่ามัน
ใช่ใช่สำหรับตัวแอนเองเพราะว่าแอนก็ทำละครเล่นละครมา30 กว่าปีเราก็ไม่เคยเจอลีลาแบบนี้อะไรเงี้ย
<laughs> อันนี้คือหนักที่สุด
หนักสุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หนักสุดแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเรื่อง
เออ
love scene เรื่องนี้จะหนักสุดนะคะมันมีทุกอย่างในเรื่องนี้ที่มันสุดๆจริงๆแล้วหนึ่งใน love scene หรือชีวิตคู่ชีวิตเรื่องบนเตียงมันเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของปัญหาเราด้วยอะ มันแล้วก็เรื่องปัญหาลูกอีกปัญหาเรื่องหน้าที่การงานปัญหาเรื่องการถูกน้อยเนื้อต่ำใจของผู้ชายที่รู้สึกว่าเขาด้อยกว่าเรามันทุกปัญหามันรวมกันมันเลยทำให้เรื่องนี้มันอาจจะต้องถูกยกสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาชัดมากๆค่ะมันไม่ใช่ว่าตั้งใจจะมา love scene กันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้น
เพราะว่าแพทริเซียเองบอกว่าตั้งใจดูเหมือนกันทำให้บทเขาดูเป็นน่ารักไปเลย
ใช่เพราะ love scene ของแคทอย่างที่บอกเขาจะเป็นอีกเฉด เขาจะเป็นตะมุตะมิน่ารัก
เออเอาพอ on air ไปแล้วพี่เอจะกล้าดูไหม
ไม่อยากให้ใครดูไง
<laughs> ไม่อยากให้ใครดูเลย
เดี๋ยวทุกคนจะต้องถามไงไม่คืออันนี้แอนไม่รู้จริงๆว่าเขาตัดออกมาแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ดูได้แหละเพราะจริงๆถ้าคนดูเป็นจะรู้ว่า มันคืออะไร
ทำไมพี่แอนดูมีความกังวลนิดๆ
มันก็เยอะจริงนะหมายถึงว่ามันก็เยอะสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แบบ มันเป็นละครเนาะมันเป็นบริบทของฉากของเรื่องอะเราในฐานะนักแสดงเราก็ต้องเต็มที่ตามสิ่งที่เราถูกรับผิดชอบมาอะไรเงี้ยแต่เวลาออกอากาศเราก็เลยไม่รู้ว่าแบบอันนี้สำหรับคนเขาจะแบบเฮ้ยไม่เคยเห็นเราเล่นขนาดนี้หรือเปล่าไอ้ก็ไม่แน่ใจอะ
แสดงว่าอาจจะต้องตั้งรับเกี่ยวกับ feedback ของคนด้วย
หรือมีการจะแจ้งให้แฟนๆรอเตรียมตาชมว่ามันต้องยังไง
ก็รอดูแต่ไม่น่าไม่เยอะหรอกไม่เยอะหรอก ไม่เยอะหรอก
แล้วคุณเอ
ค่ะ
เขามีถามไหม
ดูได้คุณเอดูได้
แต่เขาจะดูไหมหรือว่า
เขาดูอยู่แล้ว
เขาดูอยู่แล้ว แต่เรา
อย่างเวลาเขาดูเราเล่น love scene หรือเล่นอะไรเงี้ยเขามีคอมเมนต์ในฐานะที่แบบว่าเป็นผู้จัดด้วยและเป็นคนข้างกาย
ไม่พูดกันไม่เคยพูดเรื่องนี้กันเลยค่ะแอนกับคุณเอไม่เคยคุยเรื่องงานของแอนเลยเขาค่อนข้างรู้ว่าแอนทำอะไรอยู่
แล้วเวลาเขาดูเขามี react กับพี่แอนยังไงครับเวลาดูด้วยกันไหมครับหรือว่า
ไม่ ค่ะเขาเป็นคนใช้ชีวิตอีกเวลาหนึ่งถ้าเขาจะดูอะไรเขาจะไปดูย้อนหลังของเขาเอง
ดูเงียบๆอ๋อ
เขาจะไม่ได้นั่งดูกับเราแล้ววิจารณ์แลกเปลี่ยนกันไม่ใช่
ไม่เกิดการแซวเกิดขึ้นเนาะว่า
ไม่ใช่สายคิมหมากอย่างเงี้ย
อ่า
ไหนมานั่งนี่สินี่อะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นสายแบบจิกอ่ะ
อืม
เป็นสายแบบ เกมรักเอาคืนอย่างเงี้ยเขาเป็นคนแบบอย่างนั้นไงเขาเป็นอันนั้นต้องเป็นสายนั้นค่ะตบตีกันเลย
เออเงียบเงียบเงียบอะไร อืม
ก็คือทุกวันนี้ก็ยังใช้เวลาคนละเวลาเขาทำงานดึกเรานอนเพื่อจะไปตื่นอันนี้หน้าไม่เห็นลูกวิ่งด้วยกันเลย
ใช่ ใช่ ไม่ค่อยอย่าไปชวนเขาวิ่งเลยนะคะเขาจะตื่นไม่รู้เรื่องวิ่งคืออะไรถ้าเช้านะคะถ้าเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคไหมครับ พี่แอนจะถามเรื่องโปรเจกต์แมทนิดนึงว่าสรุปแล้วคือ
ยังไม่คืบหน้าเลยพี่ขอเวลาอีก2
เออ
อาทิตย์เดี๋ยวพี่มาบอก
เออ อ๋อเพราะว่าตอนนี้คือ
อ่า
รอ
เคลียร์งานเก่าหมดแล้ว
เพิ่งเสร็จเมื่อ 2-3 วันที่แล้วค่ะ
เออ
แทนเคลียร์เสร็จแล้วแล้วก็กำลังจะมาคุยกับช่องเรื่องนี้ต่อเดี๋ยวมาบอกค่ะมีอัปเดตแน่นอน
ก็คือพี่แอนไม่พักสมองเลยก็คือต่อเลย
ต่อเลย
ใช่
เออเป็นยังไงบ้างพอหลายคนคาดหวังมันทำให้เรากดดันหนักกว่าเดิมไหมกับว่า
เรื่องนี้ใช่ไหมคะ
เรื่องของแมท
อ๋ เดี๋ยวได้รายละเอียดพี่บอกทีเดียวพี่ขอคุยเรื่องนั้นทีเดียวสู้ไปเลยวันนี้เอาเกมรักก่อน
อืมให้แฟนๆลุ้นลุ้นลุ้นไปก่อนเหรอครับพี่
ไม่มีอะไรลุ้นหรอก ธรรมดาไม่มีอะไรลุ้นหรอกแต่ว่าแค่ว่ามันยังละเอียดมันยังไม่มีรายละเอียดที่จะบอกได้ทั้งหมดยังเขย่าอยู่เลยอะ
อืมจีบ
แต่ใกล้แล้ว
จีบเขายากไหมครับคุณแม่ เออ
เดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยกันพี่ไม่ปิดอยู่แล้วพี่คุย
เพราะว่าในรายการเห็น เห็นในรายการตีท้ายครัวเขาบอกว่าพี่แอนต้องยกหูหาทุกคนเลยว่าถ้าอยากให้ใครเล่น
เออ
ช่วงตอนนั้นแต่ช่วงหลังอาจจะไม่ได้ยกทุกคนแล้ว
อืม
เพราะว่าบางคนเขาก็อาจจะรู้จักเราแล้วเคยทำงานค่ายเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบไม่จำเป็นต้องทุกคนแล้วแต่ถ้าบางคนที่ยังไม่รู้จักต้องคุยก่อนค่ะ
แสดงว่าสิ้นเดือนนี้ได้ผลสรุปแน่นอน
ได้แน่นอนค่ะ
ว่าใครเป็นแม่ผัวลูกสะใภ้ยังไง
แน่นอนค่ะเดี๋ยวบอกให้ค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
Welcome to Star Society.